ต้าวหยองพูดถึงอ่ารางวัลของเราในวันนี้หน่อยครับชื่อว่ารางวัลอะไรเอ่ย
ก็ในสาขาเน็ตเน็ตเน็ตไอดอล
เออยังไงบ้างความรู้สึกลูก
<laughs> ก็
ได้รับรางวัลอีกแล้ว
รู้สึกรู้สึกดีใจครับผมที่ได้รับสาขาเน็ตไอดอลเอ่อรางวัลที่สองครับผม ก็
อืม
ดีใจ
เออ
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้
เออยังไงเหมือนกับแฟนแฟนคลับแฟนคลับก็แบบให้การตอบรับเราอย่างดีเลยตลอดมาด้วย
ใช่ครับผม
อืม
ก็ตั้งตั้งแต่ก้าวเข้ามาระเบียบเลย <laughs> ก็มีแม่แม่พี่ๆทุกคนนี่แหละครับ คอยเอ่อให้กำลังใจแล้วก็ support ครับ
เออ
อืม
ตอนนี้งานเป็นยังไงบ้างลูกต้าวหยอง
ก็ ลุ้นวันต่อวันนะ <laughs> ว่าจะโดนยกเลิกไหมอะไรประมาณนี้
อ๋อ
อ๋อ
คือคือคือแต่ก็ยังมีเข้ามาเยอะเหมือนเดิมใช่ไหมลูก
ครับผม
เออวันหนึ่งจริงๆเราวิ่งวันหนึ่งกี่งาน
อืม
ก็ บางวันก็สามงานสองงานเลยประมาณ
เออแต่ก็ยังไหวอยู่ใช่ไหม
ไหวครับ
เออมันมีผลกระทบอะไรเกี่ยวกับสุขภาพไหมหลายคนอาจจะแบบเออเป็นห่วงเราว่าเอองานเยอะนอนน้อยพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยลูก
ก็มันก็เกี่ยวกับการนอนนี่แหละครับผมว่าเราทำงานกลางคืนตอนเช้าก็เป็นเวลาเรานอนนะฮะ
เออที่จริงจะหาช่วงพักเบรกอะไรยาวๆไหมช่วงที่แบบเออเดี๋ยวมันอาจจะแบบเข้าหน้าฝนอะไรอย่างงี้เนาะจะมี plan อะไรอย่างงี้ไหมหรือต้องถ่ายหนังถ่ายอะไรอีก
ก็ เอางานให้เสร็จก่อนครับผมเดี๋ยวที่หลังค่อยว่ากัน
อ๋อ
ภาพยนตร์ตอนนี้ถ่ายไปถึงไหนแล้วคะ
เอออัปเดตหน่อยลูก
ฮักเจ้าอีหลีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็ครึ่งครึ่งทางแล้วครับผม
อ
เออืเป็นยังไงการการถ่ายทำภาพยนตร์ของเรามันโอเคไหมครับ
ม
โอเคครับ
เออ
character เขาเข้าเข้าตัวตัวเองมากเลย
เออบรรยากาศอ่ะลูกเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยในกองอะไรอย่างเงี้ยกับพวกพี่ๆนักแสดง
<laughs> ฝนตกอ่ะ ฝนตกแบบเก็บของอะไรเกือบไม่ทันนะฮะ
หรอ
<laughs> เกือบไม่ได้ถ่ายเลยตอนนั้นนะครับ
เออ
ตกแรงมากแล้วทั้งลมทั้งฝนนะครับ
เออการแบบ บทรับบทตัวเราโอเคไหมกับการที่เล่นคืออ่านอะไรเป๊ะ
โอเคครับโอเคเลย
เออ ติดใจเลยไหมลูก
<laughs> ดีใจเลยครับ
เออได้ข่าวว่ามี
เพิ่มบท เพิ่มบทอีกได้นะครับ
อ๋อเหรอ
เออ
เออ อันนี้คือได้ข่าวว่ามีเรื่องต่อๆไปเริ่มจะติดต่อเข้ามาแล้วด้วยงานเรื่องแสดงอะไรอย่างเงี้ย มีไหม
<laughs> ก็ยังยังครับตอนนี้ยัง
เออละครอะไรก็ยังเหรอ
ยังครับ
อ๋อแต่ถ้ามีก็พร้อมเอออ่ะกับเรื่อง
แล้วเร็วๆนี้อ่ะเร็วๆนี้ระเบียบวาทะศิลป์จะมีการไปจัดแสดงที่ไหนอะไรยังไงไหมคะ
อ่ะ
ก็วันนี้ก็ไปปราจีนครับผม
ปาจีนอ๋อเสร็จจากนี้คือหนูต้องไปเลย
อืม
ใช่
อ๋อ
อ๋อก็เลยต้องรีบเลยรีบเลยเนาะ
เออ
เออเอาอีกเรื่องหนึ่งแบบว่าค่าตรงค่าตัวต้าวหยองตอนนี้หลายคนก็โฟกัสของเรา เออค่าตัวว่าเอ๊ะพอเราเข้ามาเล่นละครเล่นหนังแล้วมันจะแบบขึ้นไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่าขึ้นค่าตัว
อืม
อืม
อันนี้เราเรารู้ไหมหรือเรายังไงเอ่ย
ไม่รู้
เออ
ไม่รู
<laughs>
ไม่รู้แต่เราก็ยังคือแบบ
้
rate ของเรานะปกติเวลาเล่นภาพยนตร์เล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อ๋ออันนี้ใครเป็นคนดูผู้จัดการหรือพ่อพ่อ
พ่อครับผม
อ๋อ
อืม แล้วอยากถามความรู้สึกสักนิดนึงเพราะเพิ่งจบไปสำหรับมิสแกรนด์กับวาทศิลป์เป็นยังไงบ้างคะ
เออ วัฒศิลป์
ปลื้มใจมากเลย <laughs> ที่แบบพี่ๆทุกคนก็เป็นกันเองมากครับผมแล้ว
เออ
อ่า
ก็ เรียกว่าเป็นเกียรติเลยครับผมที่ เด็กน้อยตัวดำๆที่จะได้ไปยืนบนเวทีมิสแกรนด์นะฮะ
เออแล้วทุกคนนี่ชอบท่า
เออ
signature ของเรามากเลยนะที่ที่เราเราใช้แบบว่าท่า
เด้งเด้า
signature จากนางงามมิสแกรนด์มาใช้บนคอนเสิร์ต
<laughs>
<laughs> ทุกคนชื่นชมเยอะมาก
รู้สึกไงบ้างลูก อ่ะ เออ
พูดไม่ออกแล้วตอนนี้
อ๋อพูดไม่ออกเออ ดูยังแบบว่าเขินๆเนอะเวลาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยต้าวหยองยังไม่ชินอีกเหรอเจอพวกพี่ก็บ่อยๆนะ
อ่ะ เออ
<laughs> ผมเป็นคนแบบ เขินเวลาคนอยู่เยอะๆ <laughs>
อ๋อ
<laughs>
ก็ต้องปรับตัวนะลูกเราเป็นซุปตาเออ
เออ เออ
เออเนาะเออหรือยังไงมันต่างกันยังไง moment
หลับตาเต้นไง
เออมันต่างกันยังไงอ่ะมันต่างกันยังไงอยากรู้เออ
เออมันอยากพี่อยากรู้ว่า moment สัมภาษณ์สื่อกับข้างบนอ่ะ
เออ
เออเห็นไหม
มันต่างมากเลยครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
อ๋อข้างบนคือเป็นตัวเรามากกว่าอ๋อแต่พอกับพี่พี่คือยังไงเราเขินเราเกรงหรือเรากดดันกับคำถามเรื่องอย่างนี้ลูก
ก็เป็นคำถามนี่แหละ <laughs> ผมผมเป็นคนที่ตอบ ตรงข้ามอ่ะ
อ๋อเออ
อ๋อ
เอออ่ะให้ร้องเพลงหน่อยเอื้อนสักหนึ่งกลอนหนึ่งกลอนจ้ะต้าวหยองจ้ะหนึ่งกลอนจ้ะ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะท่อนฮุกตัวเองหน่อยสิเออ
จนมาพ้อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามโอยปานแต้มอายขอแนมแน่จากวางซอยสุบใจที่เพพังลาพะนางคนไข้ สิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีไผ
เออ